ใครที่เจอปัญหาDocker Desktop Starting ไม่ขึ้นสักทีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการแก้ไขกันนะฮะ ก็คืออันดับแรกนะครับ เราจะต้องไปลงLinux Subsystem นะครับ Windows Subsystem for Linux นี่ผมลงไว้แล้วมันก็เลยขึ้นมานะครับ ถ้ายังไม่ได้ลงเราก็จะต้องไปที่ Microsoft Store นะครับ ผมก็พิมพ์นะครับ Microsoft Store มันขึ้นมาแล้วเราก็คลิก คลิกแล้วเราก็พิมพ์เนี่ยฮะ WSL เข้าไป WSL search ปุ้ง มันก็จะขึ้น Windows Subsystem for Linux ขึ้นมานะฮะ จริงๆแล้วถ้าเรายังไม่ลงปุ่มตรงนี้มันจะเป็นปุ่ม install อันเนี้ยพอผมลงแล้วมันก็จะขึ้นเป็นปุ่ม open นะครับ ถ้าใครขึ้นยังไม่ได้ลงขึ้นเป็น install นะ เราก็คลิก install ไป พอเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ลองมาเปิดดูนะฮะ ว่ามันก็จะขึ้น Windows Subsystem for Linux มา ถ้าของใครไม่ขึ้นก็พิมพ์ไปนะครับ Windows Subsystem for Linux ขึ้นมา โอเค พอขึ้นมาแล้วตัวเนี้ยมันก็จะบอกว่าถ้า Windows ของใครไม่ support นะฮะ มันก็จะบอกว่า Windows เวอร์ชันเนี้ยของเราอ่ะไม่ support ฉะนั้นเราก็จะต้องไปอัปเดต Windows นะฮะ แต่ว่าถ้าของใคร support เนี่ย มันก็จะใช้การได้เลยนะฮะ การอัปเดตที่ Windows เราก็จะไปที่ Setting นะฮะ Setting แล้วก็จริงๆอันนี้ผมเปิดไว้แล้วจริงๆ ถ้าเราพิมพ์ setting มามันจะโผล่หน้านี้นะครับ เราก็จะพิมพ์อัปเดตเข้าไป check for update ก็ได้เนี้ยของผมมันก็จะมีให้ install อยู่ ผมก็จะลง install และ restart นะครับ เดี๋ยวผมจะขอปิดพวกนี้ไปก่อน install now โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็รอจนมันเสร็จนะฮะ แล้วเราก็ restart เครื่องขึ้นมา Docker ก็จะสามารถใช้ได้นะฮะ โอเค หลังจากที่เราลง Linux Subsystem นะครับ แล้วก็อัปเดต Windows ไปแล้ว อันนี้ผม restart เครื่องขึ้นมาละ แล้วก็ลองเปิดดูนะฮะ Docker Docker Desktop Starting นะครับ รอสักครู่ โอเค อันนี้ก็เป็นการเรียบร้อยแล้วนะฮะ ในการแก้ไขปัญหา Docker Restart ไม่ขึ้นนะฮะ ทีนี้ผมก็จะเอา command นี้แหละฮะ ไปลอง test ดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่า แล้วก็พิมพ์ cmd ก๊อปมาเลยนะครับ แล้วก็ enter โอเค เดี๋ยวรอสักครู่มันก็จะโหลด image มานะฮะ โอเค คลิก around เดี๋ยวเราลองไปเข้า localhost port 80ฮะ 80 โอเค นี่ครับ ก็จะขึ้นเป็น Docker Tutorial ขึ้นมา อันนี้ก็เป็นการจบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับปัญหา Docker Restart นานหรือรันไม่ได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ